มีข่าวอัปเดตนะครับคุณผู้ชมครับประเด็นเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะฮะคือณตอนนี้สิ่งที่เรารู้กันใช่ไหมครับก่อนหน้านี้เนี่ย
เออ
ก็คือว่ารัฐบาล
เออ
ได้ส่งคำถาม
อืม
ไปให้กับกฤษฎีกา
ครับ
ในประเด็นเรื่องของการที่สามารถจะทำได้ไหมเนี่ย
เออ
การที่จะกู้เงินมาเพื่อสำหรับโครงการพรบกู้เงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ย
เออ
มันสามารถจะทำได้ไหม
ทำได้ไหมอ่ะ
โดยเป็นการสอบถามเฉพาะเรื่องกฎหมายเพียง1ข้อเท่านั้น
หนึ่งข้อเลย
ไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้ถามไป1ข้อเท่านั้นคุณผู้ชมส่วนเป็นคำถามว่าอะไรเนี่ยก็ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในขณะนี้ผม
หุย สงสัยมันเป็นแบบความลับมากอ่ะ
ใช่แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชม
มา
ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยคุณเศรษฐาก็ได้อัปเดตกับเรานะครับว่าได้รับคำตอบจากกฤษฎีกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ โอเค อืม
เมื่อวันที่6มกราคมที่ผ่านมาครับ
แล้วฮะ
โดยมีข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นจากนี้เนี่ยเราคงต้องฟังความคิดเห็นอีกหลายฝ่าย
อืม
โดยอีก2วันข้างหน้าเนี่ยคงจะมีการออกมาแถลงว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะทำอย่างไรต่อไปคุณเศรษฐาก็บอกว่าเบื้องต้นนะฮะ
อืม เบื้องต้นทำไมฮะ
ไม่มีข้อติดขัดอะไร
อ๋อเหรอฮะ
มีเพียงข้อเสนอแนะและขั้นตอนที่ต้องไปทำต่อ
อื
เท่ากับว่าประเด็นว่าเอ๊ะจะมีข้อติดขัดอะไรไหมนี่ถ้าตามคุณเศรษฐาบอกนี่เบื้องต้นนี่ไม่มีอะไรติดขัดแล้วนะ
ม อย่างไรก็ดีนะครับเมื่อวานเนี่ยทางสำนักข่าวอิสราก็รายงานนะครับว่าแหล่งข่าวครับจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับ
แหล่งข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเหรอเอาดิ
แหล่งข่าว เอาละสิ เปิดเผยครับกับสำนักข่าวอิสรานะครับบอกว่าคำวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกาดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่ได้ฟันธงว่าการกู้เงินทำได้หรือไม่
อย่างไรก็ดีย้ำอีกครั้งหนึ่งเราไม่รู้คำถาม
เราไม่รู้คำถามไง
ไม่รู้คำถามจริง
เราไม่รู้เขาถามว่าอะไร
ใช่ต่อมาเป็นกรุงเทพธุรกิจกันบ้างคุณผู้ชม
อ่ะจัดมาครับคุณปาล์ม
กรุงเทพธุรกิจนะครับก็รายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวจากวงในเช่นกัน
อืม
เขามีแหล่งข่าววงในกันหมดเลยนะอ้างอิงแหล่งข่าวว่าประเด็นสำคัญที่คณะกรรมการกฤษฎีกาให้ความสำคัญคือข้อกฎหมายเกี่ยวกับการกู้เงินเพิ่มเติมจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีของรัฐบาลจะสามารถทำได้เมื่อเกิดกรณีวิกฤตฉุกเฉินและจำเป็นเร่งด่วนอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เท่านั้น
โอ้โห
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไปตามกฎหมายมาตรา 53 ของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ
ซึ่งมันคือคำถามเดียวกันและข้อสังเกตเดียวกันจากฝั่งประชาชน
เออ
จากสื่อแล้วก็จากพรรคฝ่ายค้าน
เออ
ที่พูดกันมาตั้งนานแล้วบอกว่า
เออ
รู้ว่ามันทำได้
เออ
แต่ว่ามันทำได้เฉพาะกรณีนี้นี่
เออ
คณะกรรมการกฤษฎีกาก็ตอบอย่างเดียวกัน
ก็อันนี้ก็คือที่เรารู้อยู่แล้วไง
ใช่มันคือข้อมูลที่เรารู้กันอยู่แล้วมันเสียเวลาประชาชนมากอ่ะคุณทำให้พวกเราอ่ะในฐานะนายจ้างของพวกคุณน่ะ
อืม
ทำให้พวกเราอ่ะเสียเวลา
เออ
แล้วนี่เหรอคิดใหญ่ทำเป็นมีประสบการณ์มาก่อนหน้านี้เชื่อพวกเราเถอะเราทำได้
เก่งเศรษฐกิจเก่งปากท้อง
เนี่ยแล้วคำตอบที่ได้กลับมาแม่งก็เหมือนเดิม
เออ timing มัน weird
ตลก
คือมัน weird มากฮะ
มันเวียนแล้วมันทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเล่นอะไรกันอยู่ไอ้คำว่าแบบเล่นปาหี่อะไรกันอยู่เนี่ย
เออ เออ
มัน เรากำลังเห็นกันอยู่ตามตาตอนนี้แหละครับ